ดีค่ะ วันนี้พบกับเดฟ้าสปโตค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าการเป็นยูทูบเบอร์ของเราเนี่ยจะดีแค่ไหนค่ะ ก็
กลัวเดี๋ยวว่ามันจะไปจม
เมื่อกี้นะคะไปทำมา อุ้ย หลุด
อยากได้คืน
ก็แบบนี้นะคะ ชื่อว่า YouTube Simulator X by Indrance นะคะ
ค่อยๆนี่ไป
เดี๋ยวเข้าไปกัน โอเค ก็เต็มไปเติมมานะคะ เราไปดูกันตอนที่แบบเยอะๆกันดีกว่าค่ะ ก็เมื่อกี้ไปทำมาได้ประมาณ903แล้วนะคะ เราก็จะทำเลย นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กดรัวๆเลยจ้า
พี่ตุ่มเขาเล่าให้ฟัง
กดรัวๆเลยจ้า
พี่ตุ่มเขาเล่าให้พี่ฟัง
รัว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 
พาแม่เขาไปหาหมอ
โอ้โห ขึ้นยอด 10,000 แล้วนะคะ
อะไรนะ เดี๋ยวมันเป็นอะไรอะ
โอเค
หัวใจไอ้เส้นเลือด
ต่อ เมื่อกี้ขอโทษด้วย เผลอกดกระโดดค่ะทุกคน เส้นเลือด
เขาบอกว่าเนี่ย
ตอนนี้ไม่ไหวเลย
ต้องไปทำบายพาสหรือบอลลูน
โอเค มาเลย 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 เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูตอนสำเร็จกันดีกว่า คนดูแบบ 90,000 เอ้ย ไม่ใช่ คนดูแบบประมาณหมื่นขึ้นนะคะ ค่ะ ก็สรุปเมื่อกี้เราไปทำมานะคะ คนดูขึ้นมาเป็น 17,000 แล้วนะ แล้วก็